สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นกีตาร์เพลงถูกที่ผิดเวลานะครับ เรามาดูคอร์ดกันนะครับ คอร์ดแรกครับ C ครับ ดีดลง5สายนะครับ คอร์ดต่อไปครับ คอร์ด A minor ครับ ดีดลง4สายนะครับ ต่อไปนะครับ F ครับ นี่จะเป็น F เต็มนะครับ ถ้าใครทาบไม่ได้ครับ ทาบ2สายครับ ก็กดสาย3เฟส2กดสาย4เฟส3ครับ ได้เหมือนกันนะครับ เสียงคล้ายๆกันเลย แต่เพลงนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็น F เต็มนะครับ คอร์ดต่อไปครับ G ครับ pattern การเล่นนะครับ จะมีอยู่2รูปแบบครับ รูปแบบที่1นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง pattern ที่2นะครับ จะเป็นลง ลง เป็นคอร์ดครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลง เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
ดีเพียงใด ที่ได้ยืนข้างเธอได้พูดได้คุยได้พบได้เจอได้ใกล้ชิดกัน ดีเกินพอ กับคนอย่างฉันความรักในใจคงไม่พูดมัน ไม่ให้สร้างปัญหา ใจเธอมีเจ้าของ คงต้องโทษที่ผมลิขิตให้ฉันมีสิทธิ์แค่รักเธอผิดเวลา ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน ใครคนนั้นคงไม่ว่า ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน ฉันต้องซ่อนอาการมากมาย ไม่ให้เธอรับรู้ได้จากสายตา
สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็สู้ๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
หา
สวัสดีครับ
ใจเธอมีเจ้าของ คงต้องโทษที่ผมลิขิตให้